วันนี้ครับผมจะทำการเซอร์ไพรส์ทีมงานครับเพื่อฉลอง 4 ล้าน subscribe ครับโดยการไปเที่ยวทะเลภาคใต้กัน แต่ก่อนอื่นครับเราต้องจองตั๋วครับผมผ่าน www Mamy Booking.com เอาไว้จองตั๋วเที่ยวครับ เลือกสถานที่เราจะไปที่หมู่เกาะสุรินทร์กันครับผมก็ search หมู่เกาะสุรินทร์นี่ ก็เลือกเลยครับผมแล้วก็ทำการจองครับผมเฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วขึ้นไปดาดฟ้าเดี๋ยวพี่จะพาไปทะเลกัน ไปเลย เฮ้ย booking เสร็จแล้ว booking เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วไปไงอ่ะ
เสร็จแล้ว ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไปได้เลยเนี่ยกด booking เสร็จแล้วเนี่ยพร้อม 1 2 3เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปอะไรอ่ะ ระบบที่ไหนเนี่ย เฮ้ยทะเล เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าเราอยู่กันที่
หมู่เกาะสุรินทร์และนี่คือ The Ska Tour EP 7ครับผม ทริปนี้จะมันแค่ไหนไปสนุกกับพวกเรากันเลยไป สวยมากครับผมน้ำใส
เห็นเท้าเลยพี่
ใช่ไหมเห็นเท้าเลยบอล
ยอดเลยครับน้ำใสมากครับทรายขาวจั๊วเลยครับผม
ครับ เหมือนอยู่มัลดีฟครับ
น้ำเย็น
สบาย
ไม่น่าเชื่อครับใช้เวลานิดเดียวมาถึงนี่เลย
ปิดประตูออฟฟิศด้วยเนี่ยเอามาเนี่ย
เอ้าลืม
เอากลับไหม
ไป
1 2
เอาไม่ไป โอ้โห และนี่คือเกาะสุรินทร์ครับผมดูหาดทรายซะก่อนไม่น่าเชื่อว่านี่คือเมืองไทยครับผมนู่นครับพวกเราลงไปเล่นน้ำแล้วนี่พวกเราเองครับเดอะสกา
ไกลมากเลย
จากที่ผมได้ไปกินข้าวเมื่อกี้ครับเขาไม่ให้เอาข้าวขึ้นมากินนะครับเขาให้อุดหนุนอุทยานก็คือซื้อกับข้าวอุทยานแล้วก็นั่งกินนะฮะมีโซนที่จัดไว้ให้กินข้าวดีมากเราไปถามข้อมูลจากโกบอยกันดีกว่าครับผมโกบอยผู้ที่นำพาเรามาถึงนี่ครับกับ Grand Andaman Travel นะครับ
ผมมาพอดีเลยพี่
สวัสดีครับผมโกบอยและที่นี่คือยังไงครับผมมันคืออะไรครับผม
เป็นสุรินทร์เหนือครับ
สุรินทร์เหนือ
ใช่
แสดงว่าต้องมีสุรินทร์ใต้
มีแต่อยู่ฝั่งหนึ่งครับผมนะฮะ
ผมว่ามันส่วนตัวมากนะคนที่ต้องการความสงบหรือแบบชิลๆบรรยากาศดีๆที่นี่ครับอยากจะแนะนำเลยฮะ
บนภูเขาอะไรกันมันยังแบบเห็นมีเป็นหมอกมีเป็นอะไรอยู่เลย
ตอนก่อนสึนามิ
ครับผม
ปะการังผมว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะ พอเราโดนสึนามิตอนนี้เขากำลังฟื้นตัวอยู่งานนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์เลยครับที่ท่านอำนวยความสะดวกให้เราได้เข้ามาถ่ายทำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมงั้นไม่รีรอแล้วลงไปเล่นน้ำกันดีกว่าผมไปเลย
There is no light on the other side. I say look straight ahead and you will see. You will see.
เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นเรือครับผมเพื่อจะไปดำน้ำดูปะการัง
You will see.
เดี๋ยวเตรียมลงน้ำแล้วครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยิน
ตรงนี้มันเป็นอ่าวแม่ยายพี่
ครับผม
อ่าวแม่ยายอยู่ใกล้ๆกับไอ้หมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยแหละ
อ๋อ ที่เขาบอกคือมีปลานีโม่เยอะมาก
ใช่ปลานีโม่ทำหน้าไงพ่อปลา แม่ยาย
รังปลานีโม่มันจะอยู่ในแบบเหมือนเห็ดเข็มทองครับปะการังนั่นคือบ้านของปลานีโม่ครับผมหรือปลาการ์ตูนนั่นเอง บี้เดอะสกานับถอยหลังก้าวสู่ 4 ล้าน subscribe จัดกิจกรรมร่วมสนุกทัวร์เกาะหัวใจมรกตและดำน้ำหมู่เกาะซิมิลัน 4 วัน 3 คืน ฟรี 5 รางวัล รางวัลละ 3 ที่นั่ง กดพอดและทำตามกติกาดังนี้เลย พี่ยา ได้ยินเสียงคลื่นไหมครับผมคลื่นแรงมาก แต่ก่อนอื่นเราจะมาแบ่งทีมกันก่อนเป็น 2 ทีมเพื่อเอามาเล่นเกมพลุโหดของเรา
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย